คุณเชื่อในความฝันไหมคะ มีคนจำนวนไม่น้อยที่มองว่าความฝันเป็นแค่ภาพหลอนของสมอง แต่สำหรับคนโบราณ หรือแม้แต่ผู้รู้ในหลายสาขาวิชา ความฝันคือภาพที่จิตใต้สำนึกใช้สื่อสาร บางฝันคือลางเตือนภัย บางฝันคือการเปิดประตูโชคลาภ คืนนี้ ฉันจะพาคุณฟังการทำนายฝันอย่างละเอียด ลึกถึงชั้นจิตใจ อารมณ์ และพลังงานรอบตัว ลองนอนหลับตาแล้วนึกถึงความฝันล่าสุดของคุณสิคะ
ทำนายฝัน ฝันเห็นน้ำท่วมโลก การฝันเห็นน้ำท่วมโลก เป็นความฝันที่น่าตกใจ แต่ความหมายมักเป็นเชิงสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ ความรู้สึก และการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณค่ะ ไม่ได้เป็นลางร้ายถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นจริง อารมณ์ที่ท่วมท้น น้ำเป็นสัญลักษณ์ของอารมณ์และความรู้สึก การที่น้ำท่วมโลกในความฝัน อาจหมายถึงคุณกำลังถูกอารมณ์บางอย่างเข้าท่วมท้นจนควบคุมไม่ได้ เช่น ความเศร้า ความโกรธ ความกังวล หรือความรู้สึกที่หนักหน่วงจนรับมือไม่ไหว การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ น้ำท่วมโลกเป็นภาพของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่และครอบคลุมทุกอย่างในชีวิตของคุณ อาจเป็นการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงาน ความสัมพันธ์ หรือวิถีชีวิตที่คุณคุ้นเคย และคุณอาจกำลังรู้สึกไม่มั่นคง หรือควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ การชำระล้างและเริ่มต้นใหม่ แม้จะดูน่ากลัว แต่น้ำท่วมก็สามารถสื่อถึงการชำระล้างสิ่งเก่าๆ หรือปัญหาต่างๆให้หมดไป เพื่อให้คุณได้เริ่มต้นใหม่กับชีวิตที่สะอาดและดีขึ้น เป็นสัญญาณของการก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก ความรู้สึกไร้อำนาจ ในสถานการณ์ที่น้ำท่วมโลก คุณอาจรู้สึกไร้อำนาจและทำอะไรไม่ได้ ความฝันนี้จึงเป็นตัวแทนของความรู้สึกที่คุณมีต่อชีวิตในปัจจุบัน ที่รู้สึกว่าไม่สามารถควบคุมสิ่งต่างๆ ได้ตามต้องการ การตีความตามด้านต่างๆ ดวง โดยรวม เป็นช่วงที่ต้องระวังเรื่องอารมณ์ และความรู้สึกของตัวเอง ควรหาทางระบายความรู้สึกที่อัดอั้นออกมาอย่างเหมาะสม และเตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่อาจเกิดขึ้นในชีวิต การงานอาจมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในหน้าที่การงาน หรือมีปัญหาเข้ามาโดยที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ ควรทำใจยอมรับและปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆ การเงิน ควรระวังเรื่องการใช้จ่ายที่เกินตัว หรือการลงทุนที่ขาดการไตร่ตรอง เพราะอาจทำให้เกิดปัญหาทางการเงินที่ไม่คาดคิด ความรัก ความสัมพันธ์อาจมีเรื่องความรู้สึกหรืออารมณ์ที่รุนแรงเข้ามาเกี่ยวข้อง ควรเปิดใจพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา เพื่อไม่ให้ความขัดแย้งสะสมจนยากที่จะแก้ไข เลขนำโชค การทำนายเลขนำโชคจากการฝันเห็นน้ำท่วมโลกนั้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับ แต่ตำราทำนายฝันบางเล่ม อาจตีความจากสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้อง เลขที่เกี่ยวข้องกับน้ำหรือน้ำท่วม 2 6 8 เลขที่เกี่ยวข้องกับโลกหรือจำนวนมาก 9 เลขที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลง หรือการสิ้นสุด 0 ตัวอย่างเลขที่อาจมีการตีความ 28 82 08 80 26 62 29 92 โปรดใช้วิจารณญาณ
ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ ดิฉันขอใช้โอกาสนี้ กล่าวคำขอบคุณจากใจจริงนะคะสำหรับทุกการรับชม ทุก Comments และทุกกำลังใจที่มอบให้กับช่องกระจกแห่งสติเสมอมา กำลังใจจากทุกท่านคือแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ